เชิญครับเชิญครับ
น่ารักจัง เดี๋ยวเราต้องมาถามความรู้สึกนะคะ
เนาะตื่นเต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ต้อง ใช่ของ
จ้ะ
นะคะเราเนื่องจากทั้งสามท่านเป็นแบบนักแสดงนำในนั้นเนาะเราไม่มีการส่งตัวแทน
ครับ
ขอเชิญทีละท่านเลย
เชิญนะคุณป๋อมแปมฮะ ว่า
AKA ซันนี่อเล็กซ์นี่
ไป
อย่าเหยียบเบลของฉันนะ
ชุดใหญ่เกินงานเหลือเกิน
ยืมมาเขาให้ยืมอะไรก็ต้องใส่โยบู
ลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปนะคะบนเวทีเราเป็นนักแสดงแล้วมามองสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีหลายรอบแล้วลูก
สวัสดีค่ะมามองสวัสดีค่ะป้านะคะเดี๋ยวเราไปที่
สวัสดีค่ะ
partner นะคะ
partner มีใครบ้าง
partner และท่านผู้บริหารของเราค่ะ
ขอบคุณคร
เรียนเชิญคุณซันนี่นะคะคุณเบกกี้คุณมุกวาและคุณชมพู่บนเวทีค่ะชอบที่คุณยายไม่ลงนะคะยายจะถามมายืนตรงนี้มาเล่นตรงนี้
ับ ครับ ไปได้แล้ว
มาอยู่กับฉันได้
เอาอะไรกันครับ
สามารถขึ้นมามอบบนเวทีได้เหรอคะโยบู
ใช่ เริ่มเอาน้ำพรมช่อดอกไม้รอไว้ก่อน
มาที่เราสิโยบู
บ้านเราบอกเอเชียนนะ
มากมากโยบู เธอจะร้องเพลงออกไหม
ไม่เป็นไร
มุกวาวก็
ถ่ายไปก่อนเราหลบก่อนนะโยบู
แล้วมุกวาวดูเป็นบ้านมินเนียนได้เลย
โอ้โห นี่ก็อวยเพื่อน และตอนนี้ใครที่มีตั๋วภาพยนตร์แล้วใจคอไม่ดีกลัวจะดูไม่ทันสามารถทยอยเดินไปได้เลยนะครับ
นาทีนี้ทิ้งเวทีแล้วไปได้เลยค่ะเดี๋ยวปอกับโยบูจะ
ใช่ ค่อยๆทยอยเข้าโรงได้รอเลยรอเลยตอนนี้กล้องชูขึ้นมานะครับ
แม่บังใช่ไหมขอโทษนะ เราไม่หลบ
ไม่หลบเหรอบางเดี๋ยวก็โดนหรอกโยบู
เดี๋ยว
กำลังใจนะครับ
เราไม่ต้องพูดอะไรมากเลย่
ใช
โยบู
อะไรที่รัก
เราหลบหน้าเวทีก่อน
ไม่มีมุมให้หลบแล้วที่รัก
โยบู
หลังเราเสียหมดแล้ว
เหมือนพ่อแม่เขามาเป็นสักขีพยานเนาะ พ่อแม่ และก็คุณครูประจำชั้น
ใช่ใช่
รับบทโดยมุกวาวนะคะ
ใช่ โอเคพี่ช่างภาพเก็บภาพเรียบร้อยนะครับ โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะที่รัก
และขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์พร้อมๆกันนะครับ
LongLiveLove นะคะ 29 มิถุนายนนี้
ครับ
ภาพยนตร์ตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงและผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
LongLiveLove ครับ
ชัยโย
อะไรไปไหน
ค่ะมามอง
อ๋อ
หวานไปไหนแล้วถ้าเสร็จแล้วเอาไปไหน เดี๋ยวเบื่อเขาก็ช่วยอยู่
ใส่วิกผม รู้สึกว่าชอบคนนั้นมากเพราะว่าออกมาทำให้เราหัวเราะแบบหัวเราะไม่หยุดเลย
โอเคค่ะ แล้วอันเนี้ยแบบมีอะไรที่อินเป็นพิเศษในหนังเรื่องนี้ไหมคะ
เอาจริงคือเรารู้สึกว่ามัน relate กับชีวิตเราในหลายๆส่วนเลยคืออดีตเนาะก็เคยผ่าน มาก็รู้สึกว่า
อ๋อพี่ฟีที่เล่นด้วยใช่ไหม
เบกกี้